เราสวยฉันสวย
เห็นอยากกินไหมนะ
พี่ไปจิ้นกับเหินฟ้าตอนไหนมา
เอาอีกไหม แน่นอน
อะไร
อันนั้นคืออะไรรากบัวไม่ใช่ เกากี้
ห้อยห้อย
เกาเจ้ง
วันนี้ว่างมาก
ไม่ว่างหรอก
อยากเรียนทุกวันนะแบบเรียนร้องเพลงเรียนเต้น
ใช่แต่มันก็ต้องมีวันซ้อมด้วย
คือพรุ่งนี้วันสำคัญนะนะเขาก็ให้เราซ้อมเต็มที่
เพราะถ้าเราเรียนอย่างเดียวเราไม่ซ้อมเลยมันก็ไม่ใช่
แต่แบบไม่อยากใช้เสียงมากหรอกเพราะว่า ร้องร้องเต็มที่วันนี้พรุ่งนี้ไม่มีเสียง
ก็อาจจะซ้อมท่าทางซ้อมความรู้สึกเลย
ซ้อม blocking ซ้อมอารมณ์นะจ๊ะ
ซ้อมเดินส้นสูงเลย
น่าสงสารแล้วจะช่วยไหมเนี่ย
ซ้อมเสริมต้นอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกมัน
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ทำเพื่อทุกคนได้
เอ๊ะมันต้องคว่ำไว้ก่อน
อ๋อ
หรือไม่ก็คว่ำไว้ในตู้แล้วก็เปิดตู้ล้อเล่นล้อเล่น
พี่ค้าเขาอุตส่าห์หวังดี
แต่ว่าแต่ว่า
พี่ค้าไม่ยูโน
แต่คว่ำคว่ำไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมตรงเนี้ยมันแห้งนะแต่พอเปิดข้างในมันก็ยังเปียกอยู่เพราะมันไม่ใช่ที่คว่ำที่แบบ
ละครเรื่องนึงเรื่องทองกวาวทองกวาวเป็น
ใต้น้ำรักโลก
อุ้ย
อ่าแล้วพี่ค้าก็จะเป็นพระเอก
แค่อย่างนี้มันเปื้อนเยอะ
แสบแสบไปอยู่กับทองกวาว
ทองกวาวจะรวบม้วนนี้จังเลย
ใช่ไหม
เหมือนจังเลยอะแตงโมเหมือนทองกวาวเลย
ลุกของลุกเท้าไปเลย
สรุปนี้สรุปนี้ก็คือพี่ขาวนะอันนี้ทองกวาว
ดอกกระทิง ทุกอย่างอ่ะท้องฟ้าแล้วก็เด็กจับเจ้าเจ้า
ถอยไปถอยไปไปนี่เลยโหยังไม่พูด
ไม่ใช่หรอกปวดหลัง
ฮะ
ปวดหลัง
ปวดหลังงั้นไม่ต้องล้างเดี๋ยวล้างต่อให้
เขาต้องถามประโยคนี้ตลอด
พี่หยุดล้างก็ได้นะ ล้างก็เยอะแล้วสลับกันไหมสลับกันไหมสลับกันได้ไหม สลับกัน
น่ารักอ่ะ
อะไร โอ้ยอันนี้มันมันลื่น อันนี้มันก็สะอาดแล้วอ่ะ
มันสะอาดดีเพราะเรากินกันเองไง
แล้วข้าง
เพราะว่าถ้าจะเป็นผู้ร้าย
อู้ตาย มันเริ่มลื่นแล้วอ่ะต้องเปลี่ยนน้ำ
กี่บัฟฟาโล
อันนี้คือเล่น
ได้ป่ะ
สมัยบางระจันนะ
น่าจะยุคประมาณ
คนรักลูกทุ่งสมัยบางระจัน
หรือว่ายุคเอลวิส
สมัยบางระจัน
มันเป็นช่วงแบบแบบมันยังไม่ถึงขนาดนั้นเป็น
หน้าแบบว่า
ว่ายังไม่มี
ห้องหลินอะไรอย่างเงี้ยลอยมา
ที่เข้ามาเยอะเป็นแบบ
แต่เอลวิสเขาขับรถเขาไม่ได้ขี่ม้า
มันอารมณ์ประมาณนั้นพี่
ก็ไม่ได้ขี่
เคยดูเรื่องยโสธรป่ะอารมณ์แบบนั้นนะ
ไม่เคยไม่เคยดู ละครอันเดียว
สีแบบบานเย็นบานเย็นเลย
เอางี้งี้มันเป็นยุคแบบมีไม่ไม่มีไม่มีรถแบบขนาดเนี้ยไม่เขาก็นั่งเกวียนกันที่ควายมีควายแล้วก็เป็นรถ
เอามีแล้วมีแล้ว
แต่ว่ามันเป็นแบบว่า
ใช่ไหมคะมันจะมีควายควายตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็นเชือกโค้งควายแล้วข้างหลังมันก็จะเป็นแบบเหมือนรถ
ก็ขี่กัน
เป็นรถ
อ๋อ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 โอเคไม่ไม่ใช่นั่งบนควาย
ไม่ได้นั่งบนควายนั่งบนรถบางทีก็นั่งบนควาย
นั่งบนควาย
เอาเอารถออกแล้วนั่งบนควายก็มีเพลงนางเอกนั่งกันลง นั่งควายแล้วก็แบบไปกลางท้องทุ่งอะไรเรื่องมนต์
อ๋อแล้วอ๋อโอเค
คือสมัยนั้นเนี่ยใครมีควายเท่มาก
แบบเอ้ยไปไปกับพี่ไหมน้องแบบควายพี่ใหญ่มากอะเออ ฮะอะไร บอกว่าก็เหมือนกับแทนรถไงแบบเดี๋ยวนี้ก็แบบเอ้ยมามากับพี่ไหมอะไรแบบเนี้ยรถดูรถสปอร์ตเมื่อก่อนดูควายควายของผมแบบเอเอ
คือเมื่อกี้ฟังไม่ได้ยินไงเดินระหว่างเดินพอดี
ควายมันใหญ่ควายเพราะว่าแบบนี้แบบเออไปกับพี่แน่นอนควายตัวเล็กนิดเดียวมันก็คงไม่
ได้ยินเหมือนเบียร์บ้างด้วยความที่พี่เทียมพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ใช่
ฮะ
พี่ได้ยินคำนั้นแหละ
ฮะ
ตกใจเลย
อะไรควาย
พี่เบลกำลังตักอยู่แทบ
เดี๋ยวนี้อีกคำหนึ่งไง
ช่วยแทบล่วง พี่ หยุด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 
หยุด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 อย่าพูดอย่าพูดใช่นะอย่าพูดใช่นะ
พี่เทมมาตัวดีเลยเรื่องแบบเนี้ย
ไม่ใช่เพราะว่าเทมพูดไปไม่ได้นึกให้คน
แหมแหมแหม
สื่อ
อยู่บนรถตู้ก็รู้กันอยู่
เอออยู่บนรถตู้ก็รู้กันอยู่ว่าพี่เทม
เข้าใจว่าแบบควายตัวใหญ่ไงถ้าถ้าควายตัวเล็กคงนั่งสองคนไม่ได้
คุยอะไรกันเรื่องควาย
วะ
และแล้ว
เราคุยเรื่องทองกวาว
แบบนี้ของ
บอกว่าวันนี้พี่เทมเหมือนพี่คลาว
มันเป็น feel ประมาณนั้นแล้วก็ไปกลางทุ่งนาเห็นไหมคะเอาควายไปทุ่งนา
ก็เห็นทุ่งเกลือ
อ่านั่นแหละ
ไม่ใช่นา
ไม่
นาเกลือ
นี่คืออะไรอะพี่
อันนี้เป็นทุ่งนาสีเขียวๆ
มันเป็นยาจีนจ้ะ
ควาย
แล้วก็ไปเจอกันตรงกลาง
ใช่นางเอกก็จะแบบทำผมรวบขึ้นนะแล้วก็แบบจะมีจะงอยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นม้วนติด เขาฮิตมากเมื่อก่อนนี้
โอเคเข้าใจแล้วเข้าเข้าใจว่าหมายว่าอะไรยกยกแบบอืมยกประมาณ
แล้วแบบแล้วแบบพ่อนางเอกอ่ะแบบพ่อพ่อห่วงมากแล้วพระเอกจน อ่าพระเอกก็จนในหนังเรื่องเนี้ยโดนกีดกันความรักโดนกีดกัน
แต่ผู้หญิงรวย
ผู้หญิงผู้หญิงมีตังกว่าดูดีรวยอะไรเงี้ยรวยคือมีตังแต่ว่าพระเอกแต่รักกันของคนนี้รักกันแต่ว่าพ่อฝ่ายนางเอกอะ กีดกันเพราะว่าผู้ชายไม่รวยผู้ชายจน มันเลยมันก็เลยเป็นหนังแบบหนังดังมาก
เราออกจากเฟรมนี้ไหม
เออเออ
ออกจากเฟรมนี้ไหม
อ๋อสองคน
เออเราแบบเข้าไปแตะต้องไม่ได้เลยอ่ะนั่งนั่งนั่งเมาต่อเมาต่อ แตงโมโอ้ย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 แตงโมโอ้ยโอ้ยแตงโม
โอ้ยแตงโม เขาไปเป็นแบบ third wheel มากเลยแตงโม
แตงโม แตงโม
แต่เหินฟ้าเหินฟ้า
พี่เทมก็มาอีกคนนะ
เออ